ตัวจับคู่เอามาจากไหน เอามาจากตัวเดิมเนี่ยค่ะ เพราะว่า เอามาจากตัวเดิมที่เขาออกไปแล้ว ไม่ซับซ้อนนะคะ เราจะเอามาจากตัวเดิม เพราะว่าตามสถิติแล้วเขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะ คลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ เราจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดทุก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องเวียงชุติมณฑ์ค่ะ ตัวเลขที่ให้ไปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญนะคะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คุณผู้ชม มาค่ะ วันนี้เราจะพามาหา เลขวิ่งนะคะ มาหาตัววิ่งตัวรูดกันนะคะ ว่าเอามาจากไหนนะคะ เอามาจากไหนนะคะ เลขตัวนี้นะคะ คุณผู้ชม ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราจะไปหาของงวดวันที่สิบหกกุมภานะคะ งวดนี้ เราก็จะมาทำสถิติย้อนหลังกันนะคะ ทำไมต้องทำสถิติย้อนหลังนะคะ ทำไมต้องเก็บสถิติย้อนหลัง ต้องเก็บค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า เราจะทำจากสถิติย้อนหลังนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า มีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้จะเป็นของปีหกหกนะคะ ปีหกหกจะดึงมาหกงวดนะคะ ขอทำสถิติสักแปดงวดนะคะ แต่ของปีหกหกนี่เราจะเอามาหก หกงวดพอนะคะ เพราะว่า ของปีหกเจ็ดเขาออกไปแล้วสองงวดเนาะ ไปค่ะ จะพาไปหากันนะคะ โดยที่สูตรของแอดจะเป็นว่าเอาแค่สามตัวบนกับสองตัวล่างนะคะ มาหาผล ถ้าเราจะหาผลของวันที่ วันที่หนึ่งพยนะคะ เราจะเอาผลของวันที่สิบหกตั้งนะคะ เอาผลของวันที่สิบหกตั้งแล้วก็มาหางวดต่อไปนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวหา อะไรปิดนิดนึงนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่งงนะคะ เสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะคะคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เราจะหาของงวดวันที่หนึ่งพยนะคะมาดูกันว่าเขาจะเข้าไหมนะคะ เราจะเก็บสถิติโดยที่ใช้สามตัวบนกับสองตัวล่างนะคะมาหาผลผลลัพธ์กันนะคะ โดยสูตรนี้จะเป็นสามตัวบนคูณสองตัวล่างนะคะ สามตัวบนหารสองตัวล่างใช่ไหมพูดผิด สามตัวบนหารสามหารสองตัวล่างนะคะ มาแล้วเราก็จะมาทำให้ดูกัน สามตัวบน งวดนี้ออก สี่สี่หกนะคะ สี่สี่ สี่สี่หก หาร สี่สี่ ไม่ต้องกดอะไรนะคะเอาแค่นี้ก็พอนะคะ เห็นตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมไหมคะ เห็นไหม เห็นตัวเลขหลังจุดทศนิยมไหมคะ เราจะเอาแค่ตัวเลขหลังจุดทศนิยมตัวนี้นะคะมาเป็นตัวเด่นเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น เราก็จะได้เด่นตัวนี้มานะคะ เป็นวิ่งรูดบนล่างนะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างนะคะ วิ่ง รูด นี่จะเป็นสายวิ่งสายรูดนะคะคุณผู้ชม รักตัวไหนชอบตัวไหนก็หาจับมาใส่กันได้นะคะ เพราะว่าถ้าตัววิ่งน่ะเขาจะเข้าทุกงวดอยู่แล้วนะคะสถิติแปดงวดเขาจะหลุดแค่หนึ่งงวดนะคะ เราก็จะมาดูต่อเลยค่ะเราก็จับหารกันเช่นนี้เหมือนเดิม เราก็จะมาดูค่ะของวันที่หนึ่งพฤษภายนะ เลขเด่นของเราเขาจะมาไหมนะคะ วันที่หนึ่งพยเขาออกอะไรคะคุณผู้ชมดูช่วยกันนะคะ ตัวนี้เขาจะมานะคะ ตัวนี้มาไหมคะตัวนี้เขามานะคะตัวเด่นของเรา เด่นของเรามานะคะมาหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนเห็นชัดกันไหมคะ เราก็จะมาหาของวันที่สิบหกพยนะคะโดยที่เอา ของมันสามตัวบนหารสองตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ เก้าห้าหนึ่ง หาร สาม ก็จะเห็นเป็น หลังจุดเป็นเลขศูนย์นะคะ เราจะเอามาแค่ตัวเดียวนะคะเป็นเลขเด่นของเราเลขศูนย์ ได้เลขศูนย์มาตัวหนึ่งนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็มาดูของงวดวันที่สิบหกพยนะคะ สิบหกพยนี้ เข้าไหมคะเลขศูนย์ของเราเลขเด่นของเรามาไหม มาตัวนี้นะคะ มาศูนย์หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนเนาะคนที่รู้ที่สุดก็คือ กองสลากนะคะ ถ้ารักถ้าชอบก็นำไปพิจารณาได้นะคะตัววิ่งตัวรูดตัวนี้ มาแบ่งปันให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม ใครที่เข้ามาเจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญค่ะต่อสายบุญใครที่ถูกด้วยก็ ร่วมทำบุญนะคะ ทำบุญกับบิดามารดานะคะ ก็จะมาต่อกันเลยนะคะ เราก็จับหารกันเลยค่ะ ของสิบหกพยเราจะมาหาของวันที่หนึ่งพคนะคะ สิบหกพย จับสามตัวบน หาร สองตัวล่างเลยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม รับชมอย่างมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ หลังจุดทศนิยมเอาข้างหลังจุดทศนิยมนะคะ จะเป็นเลข เจ็ดนะคะ เป็นเลขเจ็ดนะ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้นะคะแล้วเราก็จะมาดู มาดูของวันที่หนึ่งทคว่าเขามาไหมนะคะเลขตัวเด่นของเรานะ ไปช้าไหมไปช้าไปไวก็ค่อยๆไปนะคะเพราะว่ามาบอกครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่มาให้นะคะ จะมาเป็นตัวนี้นะคะมาหลักหน่วยอีกแล้วนะคะ สามตัวบนหลักหน่วยอีกแล้วนะคะ ชัดเจนไหมคะ เราก็จะมาหากันต่อเลยนะคะ อ้าวจับเหมือนเดิมค่ะ จับเหมือนเดิม จับเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น หลังจุดทศนิยมจะเป็น ศูนย์นะคะ เป็น เราก็จะมาดูของวันที่สิบหกธันวาค่ะ สิบหกธันวางวดนี้จะเข้าไหมนะคะ งวดนี้ไม่เข้านะคะคุณผู้ชมงวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้หลุดไป เราก็จะมาหาของวันที่สามสิบ นะคะโดยที่เอาตัวนี้ตั้งเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ตั้งไว้ อ่า ก็จะได้ตัวนี้มานะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้มาแล้วเราก็มาดูวันที่สามสิบค่ะ ที่สามสิบนะคะ ก็จะได้เป็น รอบนี้มา รอบนี้มาล่างนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยล่าง นะคะ หลักหน่วยล่างงวดนี้ก็เข้าไปนะคะ วันนี้ก็เข้าไปแล้วเราก็จะมาหาของวันที่ หาของวันที่หนึ่ง โอ้ยวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกรา สิบเจ็ดมกราอันนี้จะเป็นของปีหกเจ็ดนะคะ อันนี้ก็บนหารล่างเหมือนเดิมนะคะ บนหารล่างเหมือนเดิมเราจะยังใช้สูตรเดิมอยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่มีสถิติเนาะของปีหกเจ็ด อันนี้ของปีหกเจ็ดนะคะ เรายังไม่มีสถิติค่ะอย่างน้อยเก็บสถิติสัก ห้า ห้างวดติดนะคะเราถึงจะรู้ว่าของปีนี้เขาจะเข้าไหมนะคะเดี๋ยวเอาสูตรนี้ไปใช้ก่อนค่ะสูตรเดิมไปใช้ก่อนถ้าเขาเดินดีเราก็ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ เราก็หาเหมือนเดิมค่ะโดยที่เราจะเอาผลของวันที่ วันที่ สามสิบทคนะคะมาตั้ง เขียนผิด เป็นห้าสี่สี่เนาะคุณผู้ชม ดิฉันเขียนห้าห้าสี่ ห้าสี่สี่หารค่ะ หารแปดเก้า อ่าก็จะได้เป็น หลังจุด หลังจุดก็จะได้เห็นเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หลังจุดเป็นเลขหนึ่งนะคะหลังจุดทศนิยมนะอยู่ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ว่าอยู่ใน หน้าจอของเราก็จะชัดอยู่นะคะเวลาเราเราทำเนาะ จะเป็นเลขหนึ่งนะคะอันนี้เราก็จะให้เป็น เป็นหนึ่งนะคะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ ให้ตัวเด่นเขาเป็นหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เป็นหนึ่ง เราก็จะมาดูอันนี้ห้าสี่สี่อีฉันเขียนผิดฉันสับสน จับหารกันเลยค่ะ จะได้เป็นเลขหนึ่งมานะคะแล้วเราก็จะมาดูของวันที่ สิบเจ็ดมกรานะคะว่า เลขหนึ่งเขาจะมาไหมนะคะ ที่สิบเจ็ด เด่นหนึ่งนะคะ วันวันที่สิบเจ็ดเนาะ เราก็มาดูของวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดมกรา นี่เด่นหนึ่ง ตัวนี้มาหลักหน่วยล่างอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม มาหลักหน่วยล่าง เลข หนึ่งเราจะมาหลักหน่วยล่างนะคะ เห็นภาพชัดๆเดี๋ยวภาพ นี่นะคะ สามสิบพคนะคะ เด่นหนึ่ง สิบเจ็ดมกราก็มาหนึ่งนะคะมาล่างอีกแล้วนะคะหลักหน่วยล่าง ส่วนมากเขาจะมาหลักหน่วยนะคะ เราก็จะมาหาของวันที่ สิบหกกพต่อเอ้ยวันที่หนึ่งกพนะคะคุณผู้ชมพูดผิดพูดถูกตื่นเต้น วันที่สิบเจ็ดมคนะคะโดยเราที่โดยที่เราจะเอาผลของวันที่ สิบเจ็ดมคนะคะจับหารกันเลยนะคะ จับหารกันเหมือนเดิมค่ะ เก้าเจ็ดเก้าหาร หกหนึ่ง อ่ะก็จะได้เป็น เลขศูนย์นะคะ สิบหกกพเด่นศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์ เราก็จะมาดูวันที่ หนึ่งกพค่ะว่าเลขศูนย์ที่เราทำเขาจะเข้าไหมนะคะ นี่เข้ามา รอบนี้มาหลักสิบนะคะคุณผู้ชม มาหลักสิบล่างนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เราจะมาหาของวันที่สิบหกกพนะคะล่าสุดนี้งวดล่าสุดนี้ ตื่นเต้นใจยิ้มตุบๆตุบๆนะคะคุณผู้ชม ดิฉันก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ <laughs> คนให้ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าสนับสนุนสลากรัฐบาลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้เขามีขายในเป๋าตังนะคะพวก ที่เราซื้อเป็นใบรายย่อยเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะเดี๋ยวนี้มีน้อยมากเลย อ่ะเราก็มาจับหารกันเหมือนเดิมค่ะ สะดวกสบายนะคะ ทุกวันนี้ใช้บริการผ่านหน้าจอได้เลย สิบหกกพนี้มีลุ้นนะคะคุณผู้ชมมาเราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะคะ เอาสามตัวบน หารสองตัวล่าง โอ้เลขสวยมากเลยค่ะ ได้มาแค่ตัวเดียวนะคะ สวยมากค่ะได้มาแค่ตัวเดียว เห็นกันไหมคะคุณผู้ชม เห็นไม่ชัดก็ทำตามได้เลยนะคะ ได้ตัวนี้มาแค่ตัวเดียวนะคะ ของวันที่สิบหกกพได้ตัวนี้มาตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวฟันเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ เน้นๆตัวเดียววันที่สิบหกกพนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าชื่นถ้าชอบก็นำไป พิจารณาได้เลยนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าเอาตัวเด่นมาจากไหนนะคะเราจะถ้าได้มาตัวเดียวลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราเอาเด่นประจำวันมาใส่ด้วยนะคะ เด่นประจำวันเป็น เป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราทำได้แค่ตัวเดียวนะคะเขาได้มาคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะคุณผู้ชม เด่นประจำวันหนึ่งวันที่สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธ ห้าพฤหัสหกวันศุกร์ เจ็ดวันเสาร์ ไม่ได้เขียนไว้ให้นะคะท่องอย่างเงี้ยง่ายที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชม เด่นประจำวันเขา วันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์ ก็จะได้เป็นตัวนี้ประจำวัน ประจำวันเขาจะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะให้เป็นตัวรอง ตัวนี้จะให้เป็นตัวรองตัวนี้จะให้เป็นตัวเด่น สิบหกกพนี้ เด่นตัวนี้นะคะ เด่นตัวนี้ นี่นะคะ นำไปพิจารณาได้นะคะ คุณผู้ชมทุกท่าน นำไปพิจารณาได้เลยค่ะ ตัวรองตัวเด่นนะคะ ถ้าจะจับคู่นะคะ จับคู่ให้นะคะ ตัวจับคู่เอามาจากไหน เอามาจากตัวเดิมเนี่ยค่ะเพราะว่า เอามาจากตัวเดิมที่เขาออกไปแล้ว ไม่ซับซ้อนนะคะ เราจะเอามาจากตัวเดิมเพราะว่าตามสถิติแล้วเขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะ คลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดทุกงวดนะคะอย่างเช่นงวดนี้หาปากกาแดงก่อนแป๊บนึง เอาสถิติแค่สองงวดนี่แหละค่ะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่แล้วนะคะ เราจะมาดูของวันที่นี้นะคะ ต่อจากสามสิบทคเลยก็ได้ค่ะ จะได้เห็นภาพชัดย้อนหลังสักสองงวดนะคะ ตามที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะว่าเขาจะเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะคุณผู้ชม นี่อย่างเช่นวันที่สามสิบนะคะ สามสิบมกราเราจะเอามาหาผลของวันที่สิบเก้ามกเอ้ยสามสิบธันวา เราจะเอามาหาเป็นของวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ หนึ่งในห้าตัวเนี่ย ยังไงเขาก็มาแน่นอนนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าหนึ่งในห้าตัวเนี่ย เขามีตัวไหนบ้างนะคะ วันที่สิบเจ็ดมกราออกอะไรนะคะเขาเอาตัวเดิมมาด้วยไหมนี่เขาเอาตัวนี้มานะคะ งงกันไหม นี่เขาเอาตัวนี้มานะคะคุณผู้ชม เขาเอาตัวนี้มา มาล่างโอ้ยมาหลักหน่วยหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะเขาเอาเขาเอาตัวเดิมมาด้วยตลอดนะคะ นะคะ อ่ะตอนนี้จบไปนะคะจะได้ไม่งง มาต่อกันเลยนะคะ ของวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ เราก็จะมาดูของวันที่หนึ่งกุมภาค่ะว่าเขาเอาตัวเดิมมาด้วยไหม เอาตัวเดิมมาด้วยไหมนะคะ หนึ่งในห้าตัวเนี้ยยังไงเขาก็มาแน่นอนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาเอาตัวเดิมมาด้วยไหม เขาเอาตัวเดิมมาด้วยนะคะเขาเอาตัวนี้มา เขาเอาตัวนี้มา นี่ นี่เขาเอาตัวนี้มานะคะวันนี้เขาเอาตัวนี้มานะ เราจะมาดูต่อนะคะวันที่หนึ่งกพ เขาจะเอาตัวไหนมานะคะ หรือ ถ้าเรามาจับคู่นะคะเราจะเอาเลขเด่นกับตัวเดิมเขามาใส่ด้วยกันจะเป็นไปได้ไหมนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะ ถ้าตัววิ่งตัวรูดนี่ยังไงก็เข้าแน่นอนนะคะ จากสถิติแปดงวดนะคะ แปดงวดหลุดหนึ่งงวดค่ะคุณผู้ชมถือว่าเดินดีนะคะ ถือว่าสูตรเดินดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาเราจะมาจับคู่กันนะคะ จับคู่โดยที่จะเอาเลขเด่นกับเลขตัวเดิมเขามาจับคู่กันนะคะ เอาจับคู่เลขเด่นก่อนนะคะ จับคู่ให้นะคะ จับคู่เป็น หรือจะซื้ออะไรก็ได้นะคะให้มีตัวเด่นของเราติดไว้ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีตัวนี้ติด หรือถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมเอา ตัวนี้ไปพิจารณาด้วยนะคะห้าตัวนี้ จะได้ไม่พลาดเนาะ อ่ะมาจับคู่กันเลยนะคะ จับคู่กันเลยค่ะกับเลขตัวเดิมเขาเป็นเอาตัวเด่นมาจับก่อนนะคะ อันนี้ จะได้เป็นห้าชุด ถ้าถ้ามีเลขซ้ำกันเราก็ตัดออกนะคะ อย่างตัวนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์แล้วก็เอามาแค่ตัวเดียวก็พอนะคะ จะได้น้อยชุดลงไปอีกเนาะ นี่นะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม ขอย้ำเลยนะคะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหน อันนี้มาเป็นให้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นี้ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จัดไปให้ตัวนี้เลยค่ะ แล้ววันที่สิบหกนี้เราก็มารอกันนะคะ มารอกันค่ะว่า รอนะคะ รอพร้อมกันนะคะว่าเขาจะ มาไหมนะคะ ถ้าวิ่งรูดอะค่ะยังไงก็ได้เงินทุกงวดอยู่แล้ว สายวิ่งสายรูดได้เงินทุกงวดอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขายังเดินดีแบบนี้อยู่นะคะ แต่จากสถิติแล้วถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแปดหลุดหนึ่ง ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำไปพิจารณาได้นะคะ อ่าเราจะรอของวันที่สิบหกกพนะคะเราจะมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ รอลุ้นไปพร้อมๆกัน อย่างที่เราลงคลิปให้ดูแล้วจาก คลิปที่แล้วนะคะว่า ตัวไหนที่เขาไม่เคยออกเลยเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะเพราะว่าสองปีแล้วที่แอด แอดเก็บ สถิติมานะคะก่อนที่จะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะคะแอดก็ทำการบ้านมาเยอะพอสมควรนะคะ ตัวนี้นะคะหลักสิบเขาจะไม่เคยมาเลยนะคะ บอกซ้ำอีกทีนะคะเพราะว่าเคยเคยลงไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยว เอฟ ซี ใหม่เข้ามาก็จะไม่เจอกันนะคะ จะไม่เจอคลิปเดิมๆเนาะก็มาบอกกันซ้ำอีกรอบนะคะ หลักสิบตัวนี้เขาจะไม่มานะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นสามตัวบนล่างเขาจะไม่เคยมาเลยนะคะ นี่ แต่ถ้าเป็น สลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ เขาจะมานะคะมามาให้อยู่แต่ว่า เนี่ย หนึ่งในห้าตัวเนี้ยเขาจะไม่มาเลยหลักสิบเขาจะไม่มาเลยนะคะคุณผู้ชม กลับไปย้อนดูคลิปเดิมได้นะคะเพราะว่าลงให้อย่างละเอียดแล้วคลิปเดิมเนาะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะก็ ใครที่ถูกแล้ว ก็ให้ไปทำบุญนะคะทำบุญกับบิดามารดาค่ะพระในบ้านของเราก่อนนะคะ นะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุด ก็ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการ ทำธุรกรรมทุกอย่างนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ